นี่เราอยู่กับ Melon Playground อัปเดตใหม่นั่นเองอัปเดตเยอะเลย ตอนนี้เขาอัปเดต map ขึ้นมานะ เป็น map อะไรไม่รู้แต่เรากดเข้าไปข้างบนใช่ไหมมันจะมี world อยู่เว้ย แล้วมันจะมี Cake Diver เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน Play New เป็น map จากผู้พัฒนา โอ้ start แล้วก็มีอัพให้อัปเกรดด้วย เฮ้ย เกมน่าจะดีอยู่ แล้วก็มีระบบ money โอ้โห เป็นเกมที่อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าผู้พัฒนาสร้างมาเริ่มเลย โห แบบไป เริ่มไปข้างหน้าเลย โอ้ยเดี๋ยวเราฆ่าคน โอ้ไม่นะ คนตายอีโอ้โหรถ drift อุ๊ยเราฆ่าคนไม่ได้ด้วยอีเอารถโอ้โหรถไม่ไหวแล้วว่ะสภาพรถโอ้ restart เลย เฮ้ย เราได้ money มา21 money แล้วเนี่ย ซื้ออะไรดี ซื้อ คือมันซื้อไงวะ กดบวก ซื้อ อ๋อ อันนี้ ซื้อ เอ้า กดไม่ได้วะคือเรากดไม่ได้ ช่วยด้วยลากก็ไม่ได้ bullet ก็ไม่ได้ โอ้โห ดูเหมือนเป็น bug นะ ซื้อดิ ซื้อหน่อย มันกดซื้อไงวะ เล่นต่อแล้วกัน เก็บเงินแบบเหอโอ้ฆ่าคนโอ้โหเฮ้ยทางเรารักษาศีลนะ เออเอ้ยอย่า อย่าเออเอยรถ drift รถ drift รถ drift เออไอ้นี่ใคร ไอ้นี่ใคร แตก แตก แตกให้หมดเลย เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่าเออชนซ้ำโอ้โหไอ้เอออย่า อย่า อย่าเพิ่งเออโอเค โอเค ไป รถ drift โคตรหลายครั้งโอ้ย ไป โอ้ยโหดูดิ โอ้โหโคตร โคตรเกย์มา คราวนี้ 56 money ละหุยนี่ไงมันไม่ได้ bug แต่โอ้โห money เราลดลงนะเนี่ยเดี๋ยวซื้ออันนี้ละกัน fuel tank fuel tank เอาสัก เหลือ6 บาทพอ คือถ้ามัน <laughs> โอ้โห194เค6 บาท buy ซื้อเลย ซื้อมาละ โอ้ได้6 money เฮ้มาละโอ้ย fuel เราเยอะขึ้นนะเนี่ยโอ้โห my god แล้วก็กระโดดหมุนตัว 270 องศา โอเคฆ่าคน คราวนี้คนฆ่าตายหมดหลังจากนั้นก็ โอ้ย มา โอ้โห แล้วก็ข้างมันสิ้นสุดตรงไหนวะมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยปะ อันนี้มัน hard เกิน เฮ้ย มันยังไม่ตาย ไม่ตายไม่เอานะ ตายให้หมด เกมแบบขับรถฆ่าคนเว้ย มันไม่ใช่ขับรถฆ่าซอมบี้ เฮ้ย มาละ เออไอ้ตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา เฮ้ย เดี๋ยวรถคว่ำ โอ้โห รถคว่ำ ไอ้หน้าตูด โอ้ มันนี่เยอะอยู่นะ เรากลัวโฆษณาขึ้นมามากเลย อันนี้เอาให้เหลือสองแล้วกัน อ่ะ ซื้อ มา คราวนี้เราซื้ออะไรมาไม่รู้แต่จำไม่ได้ อ๋อ ความแรงรถอีก ความแรงรถโคตรโคตรดี เฮ้ย เฮ้ย มาดิ คราวนี้ตายหมดอะ ไอ้ตายให้หมดดิวะ เออ โอ้ย โอ้ยอย่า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  รถจะคว่ำ ไปไป ไม่สนอะไรละ ไม่สน โอ้ย รถไม่คว่ำอยู่ตรงนี้นี่แหละ โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย รถคว่ำ โอ้โห มันไม่มีระบบพลิกรถเหรอวะ เกมถือว่าดีนะ แต่รถมันคว่ำ ไม่มีอะไรให้ซื้อ ไป สะสมเงิน อุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลบ โอ้โห ลบตรงนี้เหรอ ทำไมอ่ะ มา ไม่ คราวนี้ลดความ เฮ้ย อย่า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  เออเออดีดีดีไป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  ฮึบ แล้วก็ควบคุมรถ เออ ดี ลงสวย ลงสวย คราวนี้ เอ้ยเอ้ย อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออเออดีดี ไป โอ้โหย โอ้ย รถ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 อย่าอย่าอย่าฮึบโอเค รอดรอดรอด ไป รถแบบทนทานจัด คนชนคนมากกว่า100ศพ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง อย่าอย่าโอ้โห โอเค restart คราวนี้ได้เท่าไหร่เฮ้ย พวก ROV โอ้มอยนะ คนกำลังเล่น ROV อย่างหนัก เพื่อชิงแชมป์โลก โอ้ย พอพอ <laughs> เอาไว้ก่อนนะ ROV อ่ะ อย่าเพิ่งมานะ ในช่องเราก็มีโฆษณาอยู่แล้วไม่ต้องมาเสริมก็ได้ ไม่ต้องมาเสริมก็ได้นะ ROV มา คราวนี้ fuel tank 6ถ้ามันติดลบจะเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> น่าจะเกิดแบบ น่าจะเกิดเกย์ขึ้นอะ มา ครั้งนี้ fuel tank 60 damage 50 พิษเอาอะไรก็ไม่รู้ โอเค มาครั้งนี้ ทำให้ดีเลย โอ้โห แล้วยิงโคตรไม่ถี่อะไอปืนอะ เอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าขอร้อง โอ้โห เอาเริ่มใหม่เลย เอาเริ่มใหม่ restart มา เริ่มใหม่ ครั้งนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้ว มา โอ๊ย เอ้ย ไปต่อ เรายังไม่เลย โอ้ยอย่า อย่า อย่า อย่ายกล้อ มันไม่ดี โอ้ดี ไป ฮุบ ฮุบ เคได้ ควบคุมสมดุลดี เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วดูดิ ฮิตฟอร์ดซื้อ 0.2 โอเค เพิ่มขึ้นมา ครั้งนี้เราจะไม่หยุดรถเด็ดขาด มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เกิดการยกล้อ นี่เป็นไง โอ้โห กระโดดหมุนตัว 207 โอ้โห มาอย่างเท่แต่ตอนจบโคตรดี มาใหม่ มาใหม่ ครั้งนี้จะไม่ยอม ฮึบ โอ๊ย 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 อย่า อย่า โอ้โห ควบคุมสมดุลยากจังวะ ครั้งนี้เล่นแบบมีสติแล้วกัน มา ควบคุมโคตรยาก เออ ตอนนี้ให้ เอ้า แล้วเราจะไปถอยแล้วเรา พอกันที มา ฮึบ โอเค เฮ้ย โอเค ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเร็วนะ ไม่ต้อง โอ้โห อุตส่าห์ขับแบบดีๆ อะไรวะเนี่ย โอ้ ขับยากจังวะ <laughs> น้ำมันยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง โอ้โห อ่ะ ขับ เน้นความ ไม่เน้นเร็ว แต่เราเน้นไปแบบ safe safe ฮึบ โอเค เฮ้ย อย่ายกล้อ อย่า รถมันชอบยกล้ออะ เฮ้ย เอ้ย รถมันจะไปตกอะไรตก โอเค เราเล่นแบบเดิมดีกว่านะ <laughs> พอรถมันยกล้อเสร็จเราก็กดถอยหลัง โอเค เฮ้ย เป็นไง ฮึบ แล้วก็ขึ้นไป ปึ๊บ เฮ้ย อย่า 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 เออ ปึ๊บ เฮ้ย อย่า โอ้โห อย่า อย่า อย่าพึ่ง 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 โอ้ ขอร้องเถอะ สักครั้งเดียว โอ้ย มันได้น้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ มันดูมันนี่ ดูมันนี่ ดูมันนี่นะ ดูมันนี่ เอมันนี่น่าเกลียด ซื้อเลย อย่ามาตอนขับรถนะ ขอร้อง ปึ๊บ โอเค เฮ้ย กดข้างหน้าเพื่อการยกล้อขึ้น กดข้างหลังเพื่อการยกล้อลง ฆ่าให้ตาย แล้วมันก็มาตกตรงนี้ โอ้ย แล้วโฆษณาก็จะมาซ้ำเติม เอาเลยคุณ ROV เอาเลย เอาไม่ใช่ ROV
ขนส่งขโมยพัสดุ iPhone 16 Pro
โอ้ย เลิกโฆษณาได้ปะ โฆษณาแบบเองมาเยอะเกินอะมาทำไมวะ ก็ไม่ได้อยากดูนะเว้ย แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าเองต้องการรายได้ <laughs> แต่รายได้มันเยอะเกิน มา ครั้งนี้เราจะไม่เล่นแบบ play safe ฮึบ เค ฮึบ ไป เฮ้ย อย่า โอ้โห โอ้โห ครั้งหลังๆที่เล่นมาทำไมมันแย่กว่าเดิมวะ คือมันเพิ่มความเร็วใช่ไหม มันจะเล่นยากขึ้น โอ้โห ไม่น่าเพิ่มความเร็วเลย โอ้ย โอ้ย เอามา มา มา ยังไงก็ต้องเพิ่มความเร็วอยู่ละ มา เพิ่มความเร็ว <laughs> แม้มันจะไม่ดีก็ตาม ไป ปึ๊บ ฆ่าไปคนหนึ่ง เฮ้ย แตก ไอ้ ปรับได้ปะ เพิ่มความเร็วแล้วมันแย่ลงจริงๆนะผู้พัฒนา ผู้พัฒนาเองต้องเชื่อเรานะ มันคือการ nerf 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 car เราอะ nerf รถเราอะ หรือว่าเราขับไม่ดีเอง มันต้องโทษตัวเองหรือโทษผู้พัฒนา ฮึบ โอ้ย ได้ ไป ทางนี้เลยไป โอเค ได้อยู่ เฮ้ย รถอืดจังวะ รถอืด เออ ไป รถอืด ฮึบ เฮ้ย อึ๊บ ไปข้างล่าง ไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งจบ อย่าพึ่งจบ ไอ้ ก็เอา มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไร ช่วยอะไรหรอก ไอ้พวกเนี้ย มาเพิ่มความเร็วอย่างเดียวเลย มาพวกเองคราวนี้เนี่ย เฮ้ย โอเค เราเข้าใจละ ถ้ารถจะ เอา เดี๋ยว แล้วเราออกมานอกเกม <laughs> เผลอกดออก กด F4 เฉย My Top Control เอาใหม่ เอาใหม่เพื่อน ครั้งนี้ <laughs> ครั้งนี้ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายละ เออ ดี เริ่มต้นได้สวย ฮึบ โอ้ย ได้ ไม่ขับเร็วนะ ขับเร็วแล้วมันแบบ เพลย์เซฟไว้ก่อน ประหยัดน้ำมันด้วย ฮึบ อย่า โอเค ไอ้ เอา ทำไมมาค้างตรงนี้วะ โอเค มาค้างที่เดิมแบบ <coughs> ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆละ ถ้าไม่ผ่านไม่เล่นละ โอ้ มันไม่มีทางไป โอเค ไปแล้ว ไปทุกคน บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในภายหน้า แล้วเราไปแล้ว เอาไม่ยุ่งละเกมนี้ โอ้ย โอ้ย ปวดตับ ใครมาเล่นมาเล่นได้นะในอัปเดตใหม่ ไปละ